ถนน ทางหลวงในประเทศไทยหมายเลขหนึ่งมีชื่อว่าลงมือตอบไหมครับ
กรุงเทพมหานคร
ทางหลวงทางหลวงถนนชื่ออะไร ขึ้นต้นด้วยพอพานครับอะไรครับ
พระนคร
เฮ้ยไม่ใช่ครับเก่งนะ โยนทิ้งนะ สวัสดีครับอยู่กับพวกเราในช่องครอบครัวตัวยุ่งทางบ้าน request มาว่าอยากจะทดสอบ ไอ คิว นะของพนักงานกับคุณมาความรู้รอบตัวหรือ ไอ คิว เป็นยังไงนะวันนี้ก็เลยมาเล่นเกมนี้ครับถามตอบพอถามเสร็จปุ๊บยกมือตอบได้เลยนะครับถ้าตอบถูกได้คะแนนตอบผิดเพื่อนๆประชาทัณฑ์ใครได้คะแนนเยอะสุดเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทคำถามแรกนะครับคำถามแรกหนังหรือภาพยนตร์ที่ฉายในประเทศไทยที่เป็นหนังไทยทำรายได้มากที่สุด
สัปเหร่อ
ถูกต้องครับโอ้โหมาเลยครับ เอาหนึ่งคะแนนไปก่อนนะน้องนิกนำไปก่อนนะไวมากเลย
ยังไม่จบเลย
เออ
ฟังไม่จบเลย
ใจเย็นๆฟังให้จบพอพอพอผ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็ยกนะคำถามข้อที่สองครับนายกของประเทศไทยคนปัจจุบันเป็นคนที่เท่าไหร่
เอ้า
คนที่เท่าไหร่ถูกต้องครับโอ้โห ครับหัวคุณต้องได้ไปหนึ่งคะแนน
ไม่นึกว่าให้ยกมือก่อนไง
คำถามข้อที่สามนะครับถนน ทางหลวงในประเทศไทยหมายเลขหนึ่งมีชื่อว่า มีใครจะตอบยกมือตอบไหมครับ
กรุงเทพมหานคร
ทางหลวงทางหลวงถนนชื่ออะไร ถนนชื่อว่าอะไรถนนถนนสายนี้ชื่อว่าอะไร มีคำใบ้นะครับเตรียมนะขึ้นต้นด้วยพอพานครับอะไรครับ
พระนคร
เฮ้ยไม่ใช่ครับ ยกมือแล้วตอบเร็วเร็ว
พระนครศรีอยุธยา
ไม่ใช่ครับ ไอ้ตอบแล้วแล้วหวดนะครับหวดตัวลุงหวดนะ
พระอะไร
พหลใครพหลโยธินถูกต้องครับ ไม่ยอมยกมือ คุณทองสุขได้ไปสองคะแนนคำถามข้อที่สี่นะครับภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ผมไม่รู้เลย
มีคำขึ้นต้นว่าคำว่าดอยครับ
ดอยอินทนนท์ครับ
ถูกต้องครับโอ้โหคุณทองสุขสามคะแนนไปแล้วแล้วบอกว่าไม่เก่งนะ โยนทิ้งนะเราไปเรื่องความรู้รอบตัวบ้างการ์ตูนดราก้อนบอลรู้จักใช่ไหมครับเข้าฉายครั้งแรกในประเทศไทยปีพศใดครับ
โอ้ตายแล้ว
ไม่ได้ดูการ์ตูน
ใบให้ว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นไปครับเอาเร็วครับเร็ว
สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ผิดครับหวดครับหวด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 อีกสามท่านครับเร็วอีกสามท่าน
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ผิดครับหวดครับ อีกสองท่านเร็ว
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ถูกต้องครับโอ้โห หวดยับเลยฮะ เอางี้ตีตื้นมาเป็นหนึ่งคะแนนแล้วนะครับอ้าวคำถามข้อที่หกครับทีมชาติใดได้แชมป์ฟุตบอลยูโรมากที่สุดครับเอาครับเร็ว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 
สเปน
มีสองคำตอบครับอีกหนึ่งคำตอบครับมีสองทีมครับ
ฝรั่งเศส
ถูกครึ่งหนึ่งครับให้ไป ศูนย์จุดห้า คะแนนครับเหลือทีมนะครับเหลือทีมหนึ่ง
อังกฤษ
ผิดครับอังกฤษไม่เคยได้แชมป์เลยครับสองคนเร็ว
เยอรมัน
ถูกต้องครับ โหดด้วยอันนี้จะตีตีเขาเฉยมาแล้วครับตีตื้นกันก็ได้หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนได้กี่คะแนนครับสาม
สามผม
ได้สอง
โอ้หนึ่งสองสามน้องออสต้องตีตื้นหน่อยนะฮะคำถามข้อที่เจ็ดครับประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะตอบว่า
เจ็ดสิบเจ็ดครับผม
ผิดครับ
เจ็ดสิบหกครับ
ตีครับตีครับตีครับ
เอา ไอ้มันหายไปเลยเจ็ดจังหวัดหนึ่งอะ
เดี๋ยวผมบอกให้ยกยกนะครับยก ยกอะไรมาแพ้แล้ว กี่จังหวัด
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหก
ครับ
ถูกต้องครับ
ยัง
อยากฟังใช่ไหมว่าทำไมถึงเป็นเจ็ดสิบหก
ไม่มีเลย
ไม่ใช่ครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นเขตการปกครองพิเศษครับไม่นับเป็นจังหวัดครับแต่ถ้านับโดยรวมก็คือมีเจ็ดสิบเจ็ดแหละนะแต่ถ้านับเขตปกครองคือเจ็ดสิบหกบวกหนึ่งนะครับอ่ะน้องออสยังไม่มาเลยนะคะแนนไม่มาเลยนะ
ยกไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวนะเหลือสามข้อสุดท้ายนี้อ่านจบแล้วอย่าเพิ่งนะครับแม่น้ำสายไหน ยาวที่สุดในประเทศไทยยกมือ เอาแล้วไม่มีใคร
แม่น้ำคงคาครับ
มึงเดี๋ยวสิยกก่อน ให้กรรมการตัดสินก่อนว่าใครได้ตอบไม่ใช่ยกแล้วตอบเอามือลงเอาไปยก น้องนี้ครับ
เจ้าพระยาครับ
ผิดครับไปตี เอามือลงก่อนครับ เตรียมตัวนะยก แม่น้ำนะครับ
แม่น้ำคงคา
ผิดครับ เหลือสองคนอาศัยตีอย่างเดียวคะแนนไม่ได้ตีอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น้ำอะไรนะครับ
ยก พอแล้วเราอะ
น่านครับ
แม่น้ำน่านผิดครับ
แม่น้ำอะไรครับ
ตอบครับแม่น้ำที่คล้ายๆพระครับ
แม่น้ำพระโขนง
ไม่ใช่ครับ ตอนนี้ไม่มีใครได้นะแม่น้ำชีครับยาวถึงเจ็ดร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรเลย
ไม่รู้ทุกอย่างเลย
นะฮะรู้เลยนะครับว่าใครโง่ คำถามข้อที่แปดครับจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีพื้นที่มากที่สุดคือจังหวัดใดเตรียมตัวยกมือครับ
กรุงเทพมหานคร
ผิดครับ อะไรวะความรู้แน่นมากเลยนะเตรียมตัวยกมือครับ น้องนี่ครับ
ขอนแก่นครับ
ผิดครับ เหลือสองท่านนะครับ ยกมือครับ
อุบลราชธานี
ผิดครับ อยู่ทางภาคเหนือ
เชียงใหม่
ถูกต้องครับ เชียงใหม่มีพื้นที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ตารางกิโลเมตรนะครับรองลงมาคือโคราชนั่นเองของภาคอีสาน สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ คำถามข้อสุดท้ายนะครับคราวนี้ <laughs> จังหวัดไหน เล็กที่สุดในประเทศไทยครับถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วยกมือครับ
อำนาจเจริญ
โอ้โหไม่ใช่ครับ อีกสามท่านนะครับถ้าพร้อมยกครับ
เลย
จังหวัดเลยผิดครับไปได้เลยมาเลยมาล่าเลย ยกมือครับ
อุทัยครับ
ผิดครับ เอาแล้วครับบังคับตอบครับ
จังหวัดตากครับ
โอ้โหจังหวัดตากมันใหญ่มากเลยนะ
บึงกาฬหรือเปล่า
มาฟังเฉลยนะจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยคือสมุทรสงครามนะครับ มีพื้นที่แค่ สี่ร้อยสิบหกจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรโดยประมาณนะครับกรุงเทพมหานครมีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองจังหวัดสมุทรปราการที่เราอยู่นะครับตอนนี้มีพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเล็กที่สุดคือจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าใครโง่ที่สุดนะตอนนี้ใครได้คะแนนที่หนึ่งครับ โอเคมอบเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทครับ
ห้าร้อย
ได้ครับโอ้โห ใครได้คะแนนที่โหลครับยกมือครับ
อันนี้อันนี้ได้คะแนนครึ่ง
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
เอาละลุกลุกพร้อมกันครับไปเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดติดตามเราด้วยนะครับ
นะครับเข้านะครับ